ฉันเรียนภาษาอิตาลีมา 3 ปีแล้วใช้ da หรือ per นะคะ ถ้าคุณยังตอบไม่ได้ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คำตอบง่ายๆนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะใช้ da นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเรียนมา 3 ปีแล้วนะคะ เราก็บอกว่า da 3 anni นะคะ แต่ว่าประโยคเต็มๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวอย่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ การใช้ da หรือ per ในกรณีนี้นะคะ เป็นการใช้กับเวลานะคะ ก็คือเป็นการนำเอาคำบุพบทนะคะ มาใช้ในเรื่องของเวลานั่นเองนะคะคำแรกนะคะคำว่า da นะคะ แปลว่าจากนะคะ เราจะใช้เมื่อเรื่องที่เราพูดถึงนั้นเนี่ยมีจุดเริ่มต้นนะคะ เพราะว่า da เนี่ยเขาแปลว่าจากถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการพูดถึงในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วในอดีตก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันเรียนภาษาอิตาลีมา 3 ปีแล้ว ในกรณีนี้คือมันมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ดังนั้น tense ที่เราใช้ในประโยคนี้ควรจะต้องเป็น presente indicativo นะคะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ da นะคะ นั่นหมายความว่าเราเรียนมา 3 ปีแล้วเริ่มต้นจากอดีตจนมาถึงปัจจุบันนั่นหมายความว่า ปัจจุบันเราก็ยังกระทำอยู่ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็ยังกำลังเรียนอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ da ในกรณีนี้หมายความว่าฉันเรียนมาตั้งนานและตั้ง 3 ปีแล้วปัจจุบันเนี่ยฉันก็ยังเรียนอยู่นั่นเองนะคะ ประโยคเต็มๆที่จะบอกว่าฉันเรียนภาษาอิตาเลียน หรือภาษาอิตาลีเนี่ยมา 3 ปีแล้วเนี่ยประโยคเต็มๆที่เปิ้ลบอกว่าควรจะเป็น presente indicativo ก็คือ Studio l'italiano da 3 anni หรือนะคะ Vivo in Italia da 5 anni นะคะ Vivo in Italia da 5 anni นะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศอิตาลีเนี่ยมา 5 ปีแล้วนะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตอนนี้คนพูดเนี่ยก็ยังอยู่ที่อิตาลีนะคะ หรือนะคะ Seguo WoW Italy da 2 anni นะคะ ฉันติดตาม WoW Italy หรือว่าเพจ WoW Italy เนี่ยนะคะ มา 2 ปีแล้วนะคะ แปลว่าตอนนี้ก็ยัง ติดตามอยู่นะคะเห็นไหมคะว่าประโยคที่เปิ้ลยกมาทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการบอกถึงช่วงเวลาที่เราทำสิ่งนั้นๆที่มันมีจุดเริ่มต้นแล้วปัจจุบันเนี้ยเรายังทำอยู่นะคะ เราใช้ da นะคะ แล้วก็ใช้ presente indicativo นะคะคำต่อมานะคะคำว่า per นะคะ per นะคะ คำว่า per นะคะ เปิ้ลขอให้ความหมายแปลเป็นภาษาไทยให้คนไทยเข้าใจง่าย ๆนะคะ เวลาพูดในเรื่องของเวลาเนี่ยนะคะคำคำนี้เนี่ยแปลว่าเป็นเวลานะคะ ก็คือเป็นช่วงของเวลา เป็นเวลาเท่าไหร่ เป็นช่วงของเวลา เป็น amount of time ซึ่งช่วงของเวลาก็แล้วแต่ว่าคนพูดนั้นเนี่ยเขาจะพูดถึง ช่วงเวลาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันหรือว่าในอนาคตนะคะ เขาอาจจะนำคำว่า per ไปใช้ใน tense ไหนก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเราใช้ per tre anni คือฉันเรียนภาษาอิตาลี แล้วก็ per tre anni นั่นหมายความว่าฉันเรียนภาษาอิตาลีเป็นเวลา 3 ปี หมายความว่าไงคะ แปลว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้เรียนแล้วนะคะ ดังนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและตอนนี้จบลงแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ แปลว่า ประโยคนี้ควรจะต้องใช้ ง่ายๆเลยคือ passato prossimo นะคะ ดังนั้นนะคะ ประโยคที่เต็มๆนะคะ ที่เราจะใช้ในกรณีนี้ ควรจะเป็น Ho studiato l'italiano per 3 anni นะคะ เราใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่า Ho studiato l'italiano per 3 anni นั่นหมายความว่าฉันเรียนภาษาอิตาลีเป็นเวลา 3 ปี คือตอนนี้เนี่ยใช้ passato prossimo แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่จบลงแล้ว คือตอนนี้ฉันไม่ได้เรียนแล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเลือกใช้ da หรือ per นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นๆเนี่ยเรายังกระทำอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอื่นๆในการใช้ per กันบ้างนะคะ Ho lavorato in Italia per 5 anni นะคะ หมายความว่าฉันทำงานที่ประเทศอิตาลีเป็นเวลา 5 ปีนะคะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าคนพูดใช้ passato prossimo นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นการนำคำว่า da กับ per นะคะ มาใช้มาพูดในเรื่องของเวลานะคะ ซึ่งเป็นการใช้งานแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้ภาษาอิตาเลียนให้มันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจเรื่องของคำบุพบทนะคะ ซึ่งเรื่องของคำบุพบทเนี่ยเป็นอะไรที่หินมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกฎหลายอย่างว่าต้องใช้แบบนั้นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีข้อยกเว้นนะคะ แล้วก็ หลายๆคำเนี่ยมีการใช้ในสถานการณ์คล้ายๆกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องจำนะคะ ดังนั้นหลายๆ คนก็บ่นๆกันนะคะ แต่เปิ้ลก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้พี่น้องๆ สามารถใช้งานภาษาอิตาเลียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลก็ต้องลาไปแล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากเพจนะคะ ลาไปแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.